สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนตุลาคมนี้ กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับ ที่จะมาทำนายดวงการงานของท่านว่าดวงการของท่านในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าดวงการงานของท่านได้เกิดในราศีกันย์ตลอดเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกันนะครับ มาที่อักษรรูนตัวหนึ่งเลยครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าเอวาร์ขึ้นมานะครับ ผมทายว่าเอวาตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าการเดินทาง ผมทายว่าท่านที่เกิดในราศีกันในเดือนตุลาคมนี้จะมีเกณฑ์ครับในเรื่องของการออกไปสัมมนางาน การคุยงาน หรือจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการนั่งรถนั่งลาเกิดขึ้นครับเพื่อไปทำงานเกิดขึ้นนะครับแล้วบอกเลยว่าจะเป็นการทำงานที่ออกไปไกลมากกว่าที่ปกติที่เป็นอยู่นะประมาณว่าอาจจะมีเกณฑ์เหมือนแบบการออกไปคุยงานทำงานต่างจังหวัดเกิดขึ้น หรือเผลอๆเนี่ยจะมีเกณฑ์ครับในเรื่องของการนั่งเครื่องบินไปคุยงานต่างประเทศเลยทีเดียวนะในดวงนี้ในเรื่องของท่านที่เกิดในราศีกันตลอดเดือนตุลาคมนี้ แต่ถือว่าการคุยงานถามว่าดีไหม อันนี้ผมทายว่าการคุยงานนะครับต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ ต้องรอฟังข่าวรอฟังผลนะ แต่ก็ถือว่าได้รับข่าวดีอยู่เหมือนกันครับในเรื่องของการทำงาน หากท่านต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่าน สามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งและโทรออกครับ เราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ